สวัสดีครับ สวัสดี ยามเช้าของวันพฤหัสที่ 14 สิงหาคม 2568 ครับ ด้านหน้าผม คือ โชคไพศาล ผมมีกิ่งเสียบอยู่กิ่งหนึ่งนะ ขาย 380 นะครับ เสียบเพราะว่า ถ้าท่านใดสนใจ รอชมดอกเขาก็ได้ เพราะว่าดอกอันนี้ออกโทนขาว เหมือนบ้านนาดอกขาวอะชมพูอ่อนๆ แต่ว่าจะ โทนขาวเยอะกว่า ต้องรอเขาก่อนนะครับ รอความสวยเข้ามามันถึงจะ น่าดูน่าชมน่าสนใจ ก่อนไปทำงานนะครับ วันนี้ก็ พาเดิน ดูพัฒนาการ คอยติดตามเจ้าตัวนี้นะครับ การทำปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ทำทรงแบบนี้ กระปุกทองก็สวยๆ ตอนนี้ก็ เอาละนะครับ พุ่งมาหลังจากที่ผมตัดแต่งให้ดู พุ่งมา เดี๋ยวจะเสียบ วังสมบูรณ์ วันนี้มีไม้มานำเสนอนิดหน่อยนะฮะ ผมพาดู อันนี้ไม่ได้นำเสนอนะ พามารีวิว กรุงเก่าครับเพชรกรุงเก่า เดี๋ยวผมจะเอาใบไปเทียบกับ พุ่มทองนะครับ พุ่มทองเนี่ยโอ้โห ใบเขาพอๆกันกับ กรุงเก่าเลย นะ เวลาน้อยนะครับไม่ได้พาเดินดูทั่วไป มาดูบรรยากาศที่ผมขยายสวน ไปทางนู้นละ เดี๋ยวก็จะ ใช้พื้นที่ให้เต็มนะฮะเดี๋ยวจะสั่ง ผ้าปูมาอีก ให้ดูบรรยากาศโซน ชนบทวิถีบ้านนอกนะครับ เห็นไหม ต่อกระถางผมก็ตั้งมาแล้วทุกอย่างเป็นการลงทุนนะครับ กระเบื้องก็ซื้อเห็นไหม กระเบื้องก็ซื้อตรงนั้นก็ไปปู นะ ปูแล้วก็ จะไปเป็นที่ นั่งเล่นนะครับใต้ ร่มไม้ชายคาเวลาแดดเท่านั้น อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อยู่บ้านนอกก็ทำแบบนี้นะฮะ อันนี้มัมเบอรี่ มะขามหวาน มะรุม ละมุด ลำไยอยู่ตรงนู้นลำไย มะปรางมะขามเปรี้ยวน้อยหน่า อันนี้เอียงก็ล่ะ โอ้ ชื่อภาษาไทยผมไม่รู้นะ เอาเริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวพามาดู ใบของ เพชรกรุงเก่ากับ ใบ พุ่มทอง นะพุ่มทองให้เขากินสมบูรณ์ประมาณนี้ คล้ายกันเลยนะครับกิ่งถี่ยิบแบบนี้ นี่ทำทรงสูงนะฮะสวย ถ้าจากพื้นขึ้นมาไม่น้อยกว่าเมตรยี่นะฮะเมตร10เมตร20ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ช่อดอกพุ่มทองก็ประมาณนี้ เป็นไม้ใบสวยตีพุ่มนะน่าสนใจ ออกตากิ่ง สวยงาม ผมทำไว้ต้นเดียว วันนี้ลองเอามาเปิดราคาดูเผื่อท่านใดสนใจที่จะเอาไปใส่กระถาง สวยๆตั้งไว้หน้าบ้าน ใบเขาสวยแบบนี้ มันเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับแล้วแต่ท่านชอบผมเปิดราคาเอาไว้ที่ 1,300 บาทเป็นราคารวมส่งนะฮะ เลี้ยงให้ตัวอย่างเดียวไม่ต้องไปจัดราก อะไรให้เสียเวลาแล้วก็ ไม่ได้เปลืองกระถางครับไม้ทรงสูงท่านจะเต็มที่ก็ใช้กระถาง2 ปี๊บ อะไรประมาณนี้2 ปี๊บใหญ่ก็4 ปี๊บถ้าเป็นกระถางทรง มังกรนะ อยู่ได้นานต้นเท่าขาเลยประมาณนั้นอลังการ มองภาพให้ออกนะฮะว่าอนาคตไม้เป็นอย่างไรนะครับ ประมาณนั้นนะฮะต้นนี้ เปิดเอาไว้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 1,300 ใช่ไหม 1,300 บาท <laughs> โอ้ยอย่าลืม เดี๋ยวนะ ต่อไปนะครับ ไปเร็วๆกันหน่อยผมมีเวลาจำกัด ผมไปค้นต้นนี้มา เป็นลูกของ ราชินีเพชรสองแควนะครับใบสวยๆช่อดอกกำลังมา ต้นนี้ฟอร์มสวยเพราะว่ากิ่งครบทุกด้านเมนก็ขึ้นไปชัดเป๊ะแบบนี้ ดอกกำลังมาจะพวงเท่าแม่ไหม ไม่แน่ใจนะครับ เปิดเอาไว้เผื่อท่านใดสนใจผมเปิดไว้ที่300ค่าส่ง60 บาท ส่งแบบ ห่อ ไปทั้งกระถางเลยนะฮะมันก็เป็น ค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้แหละ จริงๆก็ตกอยู่ต้นละ280อะไรประมาณนี้แหละแต่ว่า คือห่อทั้งตุ้มดินทั้งไรไม้ท่านก็ไม่ชะงักก็ไปตั้งไว้รอดูอย่างเดียวเลยนะครับก็ รวมค่าส่งก็เป็น360นะครับสำหรับ ราชินีเพชรสองแควนะครับ เป็นลูกของเขา อันนี้ก็ใช่อีกต้นนึง แต่ต้นนี้ช่อดอกออกมาดีๆ เปิดเอาไว้ยั่วๆนะครับ แต่ต้นนี้ ขนาดเท่ากัน แต่ฟอร์มเขาอาจจะไม่สวยเท่าต้นนี้ แต่กิ่งก็มาครบนะ ผิวเขาก็เป็นเกล็ดเป็นกากนิดนึง แต่ไม่มีปัญหานะครับ ไม้เลี้ยงให้โต ส่วนต้นนี้360เนาะ ต้นนี้ก็ เอ้า320รวมส่ง แต่ต้นนี้ช่อดอกออกมาแบบนี้นะครับ พิจารณาดูเอา <laughs> ตามความเหมาะสมนะฮะ ขันมันต้นใหญ่พอขายสิขายแพง ก็ มีอันนี้ เอามาให้พิจารณาดูนะครับ เพชรพินทอง เพชรพินทองนี่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของดอกเขา เขาเต็มที่อยู่แล้ว แต่ทีนี้ ต้นนี้เนี่ย ฟอร์มสวยไงครับ บนตอญี่ปุ่นตรงเดะเลย เลี้ยงให้ตัวอย่างเดียวแล้วก็ นี่ จุดต่อนี่เนียนมากนะ วันข้างหน้ากลืนไปแน่นอน กลืนแน่นอน ปึ๊บแบบนี้ผมก็เลย ถือว่าสวย ผมไปคัดเอามาของแม่บ้านที่เขาเสียไว้ เปิดเอาไว้นะครับ ถ้าไม่ไปก็จะอยู่ที่นี่เลี้ยงให้ดูเป็นตัวอย่าง เพราะว่ากิ่งไล่ชั้นเห็นไหม1ชั้น 2ชั้น 3ชั้น ชั้นที่4ก็มาตีพุ่มตรงนี้ ถือว่าฟอร์มสวยนะครับ เลี้ยงฟอร์มสวย เปิดเอาไว้ที่680นะครับ ประมาณนั้น เอา หมดแล้วล่ะ หมดแล้ว เวลาจำกัดนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ ช่วงนี้ก็ งานเยอะหน่อยชุกชุมนะครับ งานก็ เร่ง รีบเร่งเร้า ก็เลยบางครั้งก็กลับบ้านช้าหน่อยนะครับ โอ้ เพชรพันล้าน เพชรพันล้านอันนี้ดอกดีเนาะ เอา ความสุขของผมก็คือการได้เดินดูไม้แล้วก็เจอตัวใหม่ๆ เป็นพัฒนาการตัวใหม่ๆ ตัวเมื่อกี้ราชินีเพชรสองแควผมเอาจากชุดนี้นะครับ ผมไม่ได้มั่วนะ ผมมีป้ายไว้อยู่ ไม่ได้มั่วนะครับ ถังทองก็เหลือน้อยแล้วล่ะ ค่อยมา ผมว่ามัน แปลก ผมเห็นป้ายเนี่ย ผมเพิ่งมาเจอเนี่ย ถังทอง5ว่าสั่น เอา แล้วมันยังไงอ่ะ ผมก็เลย งงอยู่ เราเป็นคนเขียนแท้ๆนะครับ อันนี้เป็นลูกของเฮอร์คิวลิส เฮอร์คิวลิส ยักษ์เฮอร์คิวลิสนี่ ต้องรอดูดอกเขา อันนี้ลูกกระทิงแดงด้วยนี่ลูกกระทิงแดง ดอกก็ ใกล้เคียงอยู่นะ ถ้าท่านใดสนใจนี่390ได้นะครับลูกกระทิงแดง พิจารณาดูเอาด้วยครับอย่าไปคาดหวังว่าโอ้จะดอกเหมือนแม่เหมือนอะไรขนาดนั้นในเรื่องราวของไม้เพาะเมล็ดนะมันอาจจะไม่เหมือนหรืออาจจะดีกว่าก็ได้ กิ่งแม่พันธุ์ผม เอาไว้นี่แหละนะครับดอกดีดีกิ่งแม่พันธุ์ เอาสำหรับการนำเสนอวันนี้ก็คงหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาต จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ